อ่ะมาคำถามนี้ดีกว่า ปีนี้นางงามเข้ารอบทั้งหมด ยี่สิบ คนนะ มีครบทุกประเภท
อืม
ทั้ง plus size นางงามมิสที่แต่งงานแล้ว หรือว่าอย่างสาว trans ข้ามเพศนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่อนุญาต
อ่าสาวข้ามเพศ
หรือประเทศที่มีความต่างด้านศาสนาและวัฒนธรรมก็เข้ารอบ ยี่สิบ คนมาด้วย คือเข้ามากันหมด พี่หนุ่มคิดว่ายังไง
เป็นการเข้ารอบแบบแบ่งเค้ก
อืม
<laughs> ไม่ให้ทุกคนเสียใจ
อืม
จ้ะ
อย่างปากีสถานเนี่ยชัดเจนมากมาประกวดเป็นปีแรกก็ให้ผ่านเข้ารอบไปเลย
อืม
แล้วก็มีคอนเทนต์ด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นสาว ที่นับถือศาสนาที่ไม่อนุญาตให้แต่ง
มุสลิม
มุสลิมที่ไม่อนุญาตให้แต่งชุดว่ายน้ำ
ครับ
ก็เป็นชุดว่ายน้ำสวยเลย เป็นชุดว่ายน้ำที่คลุมไปหมด ชุดราตรีก็คลุมไปถึงศีรษะแล้วเป็นปากีสถานที่หน้าตาสวย
อ่า
ครับ
ครับ
คนนี้ก็เจอไปสอง สองกรณีคือมาประกวดเป็นเวทีแรกแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เป็นศาสนาที่ต้องห้ามก็ก็มาเป็นเป็นปีแรกๆจริงๆปีที่แล้วมีอิหร่านมาแล้ว
อืม
ซึ่งก็ดีมากเป็น
อืม
advocacy ที่ดีมาก
อืม
มีคุณแม่ที่แต่งงานแล้วอย่างโคลัมเบียและสามารถเข้ารอบสามเข้ารอบห้าคนสุดท้ายได้
อ่า
อืม
ซึ่งเก๋มากเป็นแม่ลูกหนึ่งที่พี่นึกว่าเขาเข้าสามด้วยซ้ำนะ
เออ
อยากให้เขาเข้า
เออ
มีทั้งสาวทรานปีนี้มาสองประเทศ
ครับ
ประเทศอะไรโปรตุเกสปะ
อ่า โปรตุเกสคนหนึ่งกับอะไรอ่ะ
สเปน
ไม่ใช่ฮะลืมไปละ
โปรตุเกสทราน
เอ่อลืมไปละทางยุโรปคนหนึ่งฮะ
search หน่อย search หน่อย
อืม
<laughs> แล้วก็มีสาว
โปรตุเกส โปรตุเกสกับ
โปรตุเกสมีกับ
กับสเปน
สองคน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สเปนไม่ใช่สเปนครับ
อีกคนหนึ่งอีกคน search หน่อย search หน่อย
อ่าลอง search ดูลอง
อ่า search หน่อย
ไม่ใช่สเปน
search หน่อย
แล้วก็มีสาว plus size ที่เป็นเอ่อที่
ครับ ก็สวยนะคนนั้นนะผมคนแชร์
เนปาล
ก็สวยนะ
อ๋อ
อ่า
เป็นเนปาลที่อวบแต่ไม่มีหน้าท้องเก๋มากเลยนะ
อ่าแต่สะโพกอะไรสวยนะ
<laughs> รูปร่าง แล้ว performance ดีมากหมุน turn ตัวอะไรดีหมดเลยดีหมดเลยก็เลยทำให้ปีนี้เป็นความหลากหลาย
เออ
แบ่งการเข้ารอบให้มีความหลากหลายน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งพี่ว่าตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีมากๆและพี่จ้าปีหน้า
ครับ
อืม
จักรวาลจะกว้างไกลออกไปอีกโดยการที่ไม่กำหนดอายุ
อืม
คุณยายอายุเก้าสิบก็
อ่า
ก็มาได้
สามารถมาประกวดได
อ่า
้เป็น Miss Universe ได้